รอ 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 จังหวะนี้ <laughs> ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับผม เสือม่วง กระจุย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับ ผม Mr.Lucky นะครับ วันนี้เราจะไปที่เกมโปรดของผมดีกว่า Triple Tiger ครับผม โอ้เกมนี้ชอบมากๆนะครับ ดูแค่อัตราการจ่ายก็รู้นะครับ แล้วแตกบ่อยมากๆนะครับ ผมเล่นหลายเกมนะครับที่คล้ายคลึงกันแบบนี้นะ แต่ Triple Tiger คือที่ผมเห็นคือจ่ายเยอะที่สุดนะ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คลิปผมหน่อยนะครับผม เราทุน 2,000 นะวันนี้ แบบแตกเยอะๆเลยนะครับ ผมเช็คฟอร์มที่บาทหนึ่งก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเนี่ยครับมาบ่อยมาก มาอีกแล้ว มาบ่อยจริงๆครับ เกมนี้มาบ่อยมาก เนี่ยครับ มาอีกแล้วฮะ นี่บาทเดียวนะครับ ผมปรับเป็น 20 เลย ไปครับ เกมนี้มันต้องใจเย็นนะครับ มันต้องรอนะ บางทีมัน โอ้โห ปั่นไป 10 15 20 ก็ยังไม่มานะครับ แต่มาทีก็คือ ดูอัตราการจ่ายมันซะก่อนนะครับ ถ้าได้เสือนี่ก็คือจบเลยนะครับ โอ้โห เสือม่วง โอ้โห เฮ้ย ไอ้ข้างบนเนี่ย ใครเคยได้บ้างอะ ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีฮะ โอ้โห เขียว โอ้โห เซ็งว่ะ รอก่อนนะครับ ใจเย็นๆเลยนะครับเกมนี้ โอ้โห ม่วง โอ้โห 8 หลัง ม่วง ทุกคนผมจะไปเร็วๆเลยนะ เกมนี้มันต้องรออยู่แล้วนะครับ โอ้โห ทุนผมถดถอยลงไปทุกทีนะ โอ้โห จาก 2,000 เหลือ 1,200 แล้วนะครับ ไปครับ ใจเย็นรอเลยครับ มันไม่เกิน 30 ครั้งแน่นอนนะครับ นี่ไงบอกแล้ว บอกแล้ว 2,000 แรกมาแล้ว บอกแล้ว แค่รอครับ มันไม่เกิน 30 ครั้งแน่นอนครับ แตกมาทีอย่างนี้เลยครับ โอ้โห ถ้าได้เสือนี่จะขนาดไหนครับ แต่ผมเคยได้เสือม่วงมาแล้วนะ แต่ตอนนั้นเล่นแค่ 5 บาท 10 บาทเองนะ ผมปรับเป็น 5 บาทก่อนนะครับ ผมเช็คก่อนนะ นะครับ ถ้า 10-15 ครั้งไม่มานี่ก็คือ ผมก็จะปรับเพิ่มนะครับ นี่มาละ ไม่มา เนี่ยครับ ต้องเช็คไปเรื่อยนะครับ ก็คือแบบบางที 10 ครั้งแรกมันไม่มานะครับ โอ้ นี่มาแล้ว คือมันไม่เกิน เดี๋ยวผมจะปรับโหดเลยนะ มันไม่เกิน 30 ครั้งอะครับ อยู่ที่ว่าเราจะรอได้หรือเปล่า แล้วโบนัสมันจะใหญ่พอจะ cover เงินเราหรือเปล่านะ โอ้โห เขียว เกือบมา โอ้โห 500 เนี่ยครับ เล่น 50 นี่ บวกกระจายครับ แตกมาทีนี่ ดูเสือแต่ละตัวครับ 10,000 อัพทั้งนั้น ต้องใจเย็นนะครับ ให้เสือมานะ เนี่ย ทีละ 500 ครับ ไม่ขาดทุนแน่นอน แต่บาร์มันจะมาหน่อย เยอะหน่อยนะ บาร์ ถ้าบาร์สีเดียวกันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ โอ้ยม่วงเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ยาวๆครับ ไปเร็วๆเลยนะ ไปเร็วเลยครับ รัวเลย รอเสืออย่างเดียว ผมชอบเกมนี้ตรงนี้ครับ ภาพมันสวยนะ แล้วก็ คือมันจ่ายเยอะครับ ขอแค่คุณรอได้ครับ เสือออกเมื่อไหร่จบเมื่อนั้นครับ ถอนเงินได้เลยครับ โอ้โห ผมเบ็ดที่50เลยนะ โอ้โหเงินมันจะไหลลงเร็วมากๆนะครับ แป๊บเดียว 2,300 แล้วอ่ะ นี่ครับ พอมันได้มันดีดขึ้นเหมือนเดิมนะ ก็คือถ้าได้บาร์ก็คือ กด50ได้10ทีครับ เกือบมา โอ้โห บาร์ บาร์ โอ้ย เงินไหลเร็วมาก กดเร็วๆเลยนะครับ 8โอ้โห เงินไหลเร็วมากครับ นี่มาดีดกลับแล้ว กดได้10ทีคราวนี้ นี่ครับ ดีดขึ้นไปอีกแล้ว มันไม่หมดง่ายๆนะครับ เงินมันจะดีดขึ้นไปตลอดนะ ถ้าเราแบบ เนี่ย พวกบาร์ พวกอะไรมานะ ที่ต้องรอก็คือรอเสือนะครับ โอ้โห ขอเลข8อีกครั้งก็ได้ หรือขอ ตีนเสือก็ได้ตอนนี้อะ ถ้าช็อต50นี่ก็คือบวกแน่ๆครับผม บวกกระจุยแน่ๆ โอ้โห บาร์ ใช่ไหมเนี่ย เหลือ 1,600 แล้วอ่ะ เฮ้ย เสียวเหมือนกันนะ แต่ผมเชื่อครับ เกมนี้เกมโปรดผมครับ มาแน่ๆนะ ยังมีบาร์มากั้นตรงกลางอีก โอ้โห โอ้โห ไม่ถึงพันแล้วครับผม ขาดทุนยับแล้วตอนนี้ เอาค้างอีก ค้างอีก 700แล้วครับ ดีดกลับมาแล้ว ดีดกลับมา 1,200 แล้ว ขอบายอีก ให้มันดีดกลับไป 2,000 ด้วย 50 นี่ไหลลงเร็วมากนะ กี้ผมมี 3,000 กว่านะครับ โห กดได้อีกประมาณ 20 ทีนะครับ ผมปรับเป็นลงดีกว่า ไม่ไหวฮะ 50 โหดเกิน เงินไหลลงเร็วเกินฮะ โอ้โห ยังขีเขียวมาอีก โอ้โห เอ๊ะ หรือว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของผม เอ้ย แต่ตอนแรก8มันมาแล้วนะ เหลือ 700 แล้วครับผม 600 แล้วนะ บาร์กลับมาหน่อย โอ้โหบา ตีนมาตีนเสือมาครับ 1,600 ครับ โอเคกลับมา 2,000 กว่าแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ถ้านึกภาพถ้า50ดิอย่างโหดเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมันจะไหลลงเรื่อยๆอีกนะคราวนี้ <coughs> โอ้โห8เอาเรียบร้อยผมบอกแล้ว รอเสือ มาแล้วครับ วันนี้พอเลยครับพอเลย ถอนเงิน ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ